สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เขาพบพ้อกันกับพิ๊ผานสายเขียวอยู่ครับ มื้อนี้มาพามากิน ต้มปลาค่อใหญ่ ต้มปลาค่อใหญ่มื้อนี้ จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดล่ะมื้อนี้บอกก่อน อยากบอกอยู่เด้อนี่ ซดน้ำมันก่อนเลยนี่คำแรก โอ้ ฮ้อนๆเลยเด้พ่อแม่พี่น้อง ปู๊ ฮะเดี๋ยว อ่ะบาทนี่ โอ้ ฮ้อนครับพ่อแม่พี่น้องใหม่ๆเลยเขาหุงใหม่ๆนึ่งใหม่ๆนี่ มา ปู๊ ต้มปลาค่อใหญ่มื้อนี้ มาเด้อ ใส่ผักกะแยงบ้านเฮาเนี่ยนี่ ต้มปลาค่อใหญ่ อยากบอกอยู่ โอ้ยมาตรฐานแฮงมาตรฐานแฮง โอ้ย บ่ต้องห่วงเลยพ่อแม่พี่น้องมา สดแต่น้ำไปแจ่วบองก็มี แจ่วบอง ใส่พ่อแม่พี่น้อง นี่น้ำแซ่บ ใส่ล่างออกอย่างดีแล้ว สดคำใหญ่ๆไปเลย โอ้ คักคักพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนบ่มีหยังดอกนี่โอ้คัก โอ้ คักพ่อแม่พี่น้อง โอ้ คักคัก อยากบอกอยู่ มาพ่อแม่พี่น้องกินน้ำก่อนกินของกันนี่ โอ้ย แล้วมึงจะหวานน่ะ อ้าย บ่ต้องสืบพ่อแม่น้องแซ่บ สุดยอดนั่น แซ่บปลาค่อใหญ่ ต้มปลาค่อใหญ่บ่เคยไม่กิน เบ้อนี่แหละเนี่ยมันสุดยอดเลย เนี่ยปลางามเลยเนี่ย โอ้ย ครับฮ้อนกับฮ้อนไม่เข้ากับฮ้อน จำแจ่วหน่อย ใส่ผักแล้วนะ โอ้ แซ่บ เฮ็ดกินเอง สุดยอด โอ้ย หน่อย ตอนใหญ่จ้ะใส่มันเบิดหรือบ่ โอ้ โอ้เดี๋ยวฮ้อน ใส่บาดนะ ใส่เอ๊บนี่ผักกระแยงใบบักขามอ่อนโอ้ย เรื่องห้องใส่ใบบักขามอ่อนพร้อม โอ้ยแซ่บ ฮ้อนเดี๋ยว โอ้ แซ่บนะใส่ใบขามอ่อนใส่ผักกระแยงโอ้ยก็สุดเท่านั้นนะน้ำขาวจูนพูนหมดแล้ว โอ้ย ฮ้อน แซ่บหลาย มาพ่อแม่พี่น้อง เบอร์ โอ้ย น้ำฮ้อนลวกลิ้นเบิด โอ้ย สุดตอนนั้นเด้อต้มปลาค่อใหญ่นี่พ่อแม่พี่น้อง ใส่น้ำหน่อย โอ้สุดยอด ปลาค่อใหญ่ โอ้ ทั้งหวานทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ใส่แจ่วอีกโอ้ ย <coughs> แจ่วบองใส่แจ่วบองนั้น แจ่วบองสุดเด็ด ใหม่ๆเลย แจ่วบอง อันนี้แจ่วส้ม แจ่วส้ม บ่เคยผิดหวัง ใส่ลงไป หยำมาขวัญนี่ เด็ดแฮงพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ชอบอ่ะ บ่ หอมผักกะแยง สุดยอด คักคักผักกะแยงเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ไล่ไปฮอดผักเดือน 12 โลดผักกะแยงอะ สุดยอดคักเด้อ ซดน้ำเข้าไปนี่ พอแล้ว พอแล้ว กินเบิดบ่ละผู้เดียวนี่ โอ้ ต้มปลาค่อใหญ่บาดนี้ พ่อแม่พี่น้อง มา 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 เนี่ย โอ้ สุดยอด จะบอกเลย เคลียร์ เคลียร์ ฮ้อน ฮ้อนยังฮ้อนยังพ่อแม่โอ้ ฮ้อน แซ่บคักเด้อ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงนี่ ข่ากินข่าหน่อยจังเป็นคนมีค่าจักหน่อย เอ้ยแจ่วไปอีก เหงื่อซัดออกแล้วพ่อแม่พี่น้องฮ้อน เหงื่อก็ซัดออกน้ำก็ฮ้อนโอ้ นี่ใบขามนี่แซ่บนี่พวก ใบหยังอะ ผักแยง ภาษาไทยเอิ้นผักหยังบุบ้านข้อยเอิ้นผักกะแยงอันนี้ ใส่ไว้ หอม หอมผักกะแยง เนี่ยเขาเอิ้นว่าปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้วนี่ล่ะโอ้ย สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง บางทีแนวหม้องมันแซ่บ เนี่ยที่เด็ดเลย หม้องท้องมัน ท้องปลาค่อนี่แซ่บเนื้อหลายพร้อม อยากบอกอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนื้อหลาย สุดยอดเนื้อท้องปลาค่อ ขออนุญาตเด้อใส่คำนี้ดีกว่า มันแซ่บ จำๆหน่อย แซ่บ แซ่บหลาย โอ้ย ส่วนยามไหนนี่ ลืมจนลืมวางช้อนหมดแล้วไป แซ่บแฮง ให้ไปกินนำคนหลายๆไม่ช้อนไปเดียวเหน็บขี้ตะแลไปก่อน ใหญ่ไปได้สุด โอ้หัวปลาคอใหญ่นี่เยี่ยวทิ่มเนื้อไว้ทะดูดพ่อแม่พี่น้องเนี่ย นี่แนวมันแสบ นี่ หัวปลาเยี่ยวทิ่มนี่แนวมันแสบแนวได้ตีกันทำไมได้กินนี่ นี่ แก้มมันนี่โอ้แย่งกันกินพ่อแม่พี่น้อง สมัยนี้ แซ่บหลาย แก้ม เจาะกินแก้มโอ้ วัน อุ้งกบปุ่นแล้ว วันขาอุ้งกบปุ่นแล้ว แก้มปลาคอ ลองเมืองลองเมืองพ่อแม่พี่น้องจัดจัดต้องจัดแล้วล่ะนี่ ฮ้อนถึงฮ้อนเหงื่อสัดออกนี่โอ้ กินน้ำแก้วเดียวเหงื่อสัดออกโอ้ ปลาเนี่ยหลายปลาคอก้างก็หลายเด้อระวังคาคอ อื้อหือ อื้อหือ โอ้สุดยอด เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเมนูหนึ่งเด็ด ที่ จะไปหาซับหน่อไม้ มาแกง ตำยานางน้ำข้นๆจังหน่อยโอ้โห คิดอยากอยู่คิดอยากอยู่ เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้มาสู้กิน คลิปหน้า นี่ปลาควา ตัวเด็ดเยี่ยมใส่ก็ผักกระแยงบ้านเฮาเนี่ย โอ้ยสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง ว่าหยังเหือะวะนี่โอ้ยวานอยู่น้ำสาบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง สูบน้ำออกไปแล้วเหลือแต่เหอะบาดนี้โอ้โห เหลือแต่เหอะ เหอะภาษาไทยเอิ้นหยังบ่รู้เด้ บ้านข่อยเอิ้นเหอะเนาะ ภาษาไทยเอิ้นปะการังมั้งนี่ สงสัยเป็นปะการัง แต่ว่าบ้านข่อยเอิ้นเหอะ ออกจากเหอะกับขี้ตม ภาษาทางการเขาอยู่ว่าปะการังหุ่นละไป แค่มีแต่เศษไม้ซื่อดอก โอ้ย หน่อยน้ำค้างน้ำหยังไปโอ้แสบหลายพ่อแม่น้อง เดี๋ยวเด้อเหอะ อันนี้เอาไว้จะดูดเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน มีประโยชน์ได้หัวปลาคอเนี่ย โอ้อิ่มปลาคอใหญ่นี่ปลาคอใหญ่มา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 พ่อแม่น้องจะบอกอยู่เด้อ เด่นแฮงเด่นแฮงอ่ะ ผู้ใดบ่ได้กินน่ะโอ้ยฤดูกาลนี่ดำนา เที่ยวดำนาเขากำลังเรียน ลกหญ้าเขาได้ช่วงนี้ มีปลาคอแล้วไปใส่เบ็ดเนาะฝนตกตกลินๆเนี่ย ไปใส่เบ็ดแต่ว่าไม่ได้ไปใหญ่ปานนี้หรอก ใส่เบ็ดน้ำให้นาน มันจะได้ตัวโอ้ตัวเพราะ ปนแสบนี่ปลาคอบ้านเฮานี่ ใส่เบ็ดช่วงนี้ ฝนตกลินๆโอ้ยยามมื้อแลงออกหาใส่เบ็ดกลเงีย ขี้เดียนใส่เบ็ดโอ้ยคักพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ล่ะช่วงนี้ล่ะ เดือน8เดือน9เดือน10นี่ล่ะเดือน10อย่าไปใส่หาปลาขวัญอย่างเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเดือน10อ่ะ เขามาเนี่ยหาปลาขวัญอย่างเดียวอย่าไปหาใส่เบ็ด หาปลาขวัญอย่างเดียวไปเตะเขาก็เอาลมเบิดเลย ยามมื้อเช้ามาเหี่ยวว่าโอ้ลมแฮงแท้ จะแท้ยังเขาไปหาปลาขวัญนะเจ้า คักนี่ ใส่ผักยางเข้าไปโอ้ย คักพ่อแม่น้อง เด่นแฮงเด่นแฮง โอ้ ที่อิ่มเลยพ่อแม่พี่น้องมันนี่ปิดกล้องเขากัน โอ้ย ไอ้ว่ากินเขาแล้วบ่ปิดกล้องเขาอย่างนี้ เมียสิแล่นหนีเอาว่าเบ้ย อิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ จังไหนก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเด้อพิ๊ผานสายเขียว Channel อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมาเฮ็ด แกงหน่อไม้สู่กิน สิไปหาซับหน่อไม้บัดนี้ ลงทงมื้ออื่น มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้อง เสียเปียกไว้เลยเหงื่อสั่นออกร้อนหลายโอ้ จังไดก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ คอยเข้ามารับชมผมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ด คลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ละมื้อนี้ อย่าลืมไปหามากินนะล่ะนี่อย่าไปหาเตะปลาเขาเยี่ยวห้างนี่แหละ ปลาควันก็อย่าไปเอาของก็อย่าเอาบ่เล่นซื่อ